กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย ทั้งต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องธงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยมื้อนี้ทางน้องธงก็อ่าสิมาหดผักเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กำลังอาบน้ำแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ผมยังเปียกอยู่เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องธงก็คืออ่าสิมาหดผักเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวอ่าทางน้องธงสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะเบิ่งผักจักเล็กจักน้อยก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยพอดีสิพาอ่าไปหดผักเลยพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ว่าสิโตส่ำใดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยตัวนี้ก็เนาะพ่อแม่พี่น้อง เริ่มโตขึ้นแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ตัวตัวนี้ก็เริ่มออกงอกใหม่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ว่าแถวนี้นี่ออกงอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยอันนี้อันนี้ออกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางน้องธงก็บ่เห็นเนาะ ออกงอกแล้ว นี่พ่อแม่พี่น้อง ทางน้องธงก็ฝังดินไว้เนาะ เพิ่นก็ออกเป็นแบบนี้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง แตกออกมาแบบนี้เลยทางน้องธงฝังดินไว้ เพิ่นก็ดุดดินขึ้นมาเนาะพ่อแม่พี่น้อง แตกเหิบขึ้นมาเลย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องธงก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งต่อไปเนาะ นี่ตัวนี้อีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยตัวนี้อีก ตัวนี้ก็เริ่มเกิดขึ้นมาใหม่เนาะ วานนี้ยังเห็นอันเดียวอยู่เลย อืมตัวนี้ก็ขึ้นมาสองแล้วเนาะ นี่ตัวนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง โดยนี่ผักบุ้งเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มขึ้นคือกันผักบุ้งก็ได้ โดยอะน้ำอันนี้ก็เบิดพอดีเนาะพี่น้องเนาะ โดยสิได้เปล่งน้ำใส่อ่าถังแล้วก็หิ้วหดเลยเนาะพี่น้อง โดยโอเคเนาะพี่น้อง ทางน้องธงก็สิไปอ่าตักน้ำก่อนเนาะพี่น้อง บ่แม่นตักน้ำแหมอ่าเปล่งน้ำเนาะพี่น้อง โดย โอเค ทางน้องธงก็สิไปหาเป่งน้ำก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ทางน้องธงก็ เป่งน้ำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องโดย ก็รอให้น้ำอ่า เต็มก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวทางน้องธงสิอ่ามาเลาะเบิ่งผักก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย <coughs> โอ้ย โอเคตอนนี้ก็เป่งน้ำ ได้หลายเติบเนาะก็สิหดเลย <coughs> อ่าสิได้ไปหาหมอน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย นี่ก็น้ำเริ่มเต็มแล้วเนาะ น้ำเต็มแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย ทางน้องธงก็สิไปหม้อน้ำแป๊บหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องธงก็หม้อน้ำมาแล้วก็สิหดต่อเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย แถวนี้ยังบ่ได้เกิดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง แถวอื่นเกิดไปแล้วยังเหลือแต่มะเขือเนาะยังบ่ได้เกิด <coughs> ຮຽບຮ້ອຍເບິດແລ້ວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ຊິມາຫົດ ອ່າ ທາງກົກອັນນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກົກໝາກຫຸ່ງ. ໂອເຄເນາະ ຕອນນີ້ກະທາງນ້ອງທົງກະຫົດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ທາງນ້ອງທົງກະຊິມາຫັນມາຫົດທາງໜ້າບ້ານຕໍ່ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ຊິມາຫົດທາງໜ້າບ້ານຕໍ່ເລີຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໄປຕັກນ້ຳກ່ອນເນາະ ຫົດທາງກົກດອກໝອກດອກໄມ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍຫົດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ດຽວທາງນ້ອງທົງກໍຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປເລາະເບິ່ງທາງ ອ່າ ປ່າຕໍ່ໄປເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເອົ້າ ອ່າ ໝາກຫຸ່ງນີ້ຫາຍໄປເລີຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຢ້ານ ຢ້ານນ້ອງທົງເອົາໄປ ນ້ອງເອົາໄປກ່ອນແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
น้องก็ย้านอ้ายเอาไปเนาะ มื้อนั้นทางอ่า ทางน้องธงเอาไปสู่แม่กินเนาะ ทางน้องแหล่เพิ่นก็เอาไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นย้านอ่าบ่ได้กินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนั้นผัดน้องน้องแหล่เพิ่นก็บ่ได้กินเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าน้องธงอ่าเอาไปหมากน้อยๆเนาะหมากบ่ได้ใหญ่เนาะว่าสิแบ่งให้ก็บ่พอเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าอ่าหมากน้อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เพิ่นน้องแหล่เพิ่นเอาไปก่อนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหมากหุ่งมันสุกอยู่ในนี้เนาะนี่ยังเหลือแต่เห็นแต่หูมันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันขวัญมันนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องหมากหมากใหญ่ยังบ่สุกเนาะพ่อแม่พี่น้องตัวนี้เกิดตำหลังหมู่แต่ว่าใหญ่กว่าหมู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยกกบักหุ่งกกนี่แบบอ่าเป็นหมากตอนน้อยเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตั้งแต่ประมาณส่ำนี้เนาะขึ้นไปขึ้นไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะประมาณส่ำนี้บ่เนาะประมาณส่ำนี้แหละเนาะทางน้องธงก็ประมาณส่ำนี้ก็แบบเป็นหมากแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็เริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วเนาะเป็นหมากไปเรื่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยกกนี่เกิดเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเกิดอยู่ในนี้คือเกิดเองพ่อแม่พี่น้องทางน้องธงก็บ่ได้อ่าปลูกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮ็ดเป็นลานผักหม้องนี้เนาะแต่ว่าเพิ่นเกิดเองหมดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยทางน้องธงก็มีแต่อ่ารดน้ำรดน้ำผักเพิ่นเห็นเพิ่นเกิดมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็เลยอ่าเป็นกกนี้ขึ้นมาเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิได้อ่าแนวหรือพันธุ์เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหมากใหญ่อยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องหมากใหญ่หมากยาวอยู่เนาะโอ้อ่าเนื้อก็บ่รู้ว่าสิหลายสิน้อยเนาะเนื้อทางในเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยเดี๋ยวสิมาเกลือปลาก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องน้ำก็เริ่มอยากขุ่นแหน่จักหน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางน้องธงก็คือสิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวมาพบมาพ้อกันในคลิปหน้าเนาะในคลิปนี้ทางน้องธงก็คือสิได้ลาไปก่อนเนาะทางน้องธงก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้เนาะขอขอบคุณขอบคุณทางแม่ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะที่เบิ่งคลิปของน้องธงตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาทางน้องธงก็ขอลาไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยทางน้องก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้เนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนสบายดี